นะคะ ข้อนี้ก็คือ
ข้อแตกต่างยังไงครับมัน
ข้อแตกต่างของจากสกก็คือ M23 เนี่ยนี่มันขึ้นมามันก็จะมีกิ่งก้านสาขาขึ้นมาเพื่อจะเจริญเติบโตได้ออกเม็ดที่ได้เร็วที่สุด
อ๋อมันจะแตกด้านข้างนี่บ่ครับ
แม่นแตกด้านข้าง
23 อันนี้
แม่นค่ะ
มัน กี่ปีครับนี่ซ้ำนี่
เสียบได้ ปีตัวนี้เขาเสียบได้ประมาณ7 เดือนค่ะ7 เดือนอยู่ที่ประมาณ 135 ถึง
7 เดือน ดู
140 เมตรต่อกิโล
สก
แมนค่ะ
601
แต่ว่าตัวนี้คือ M23 นี่คือตัวนี้คือ
เม็ดบางใหญ่เลยครับ
ว่าตัวนี้เรายังไม่ได้คัดเท่าไหร่ ถ้าเราคัดเป็นมันจะเป้งๆขนาดนี้คือ100 เมตรถึง110 เมตรต่อกิโล
เม็ดใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวเทียบกับนิ้วหัวแม่มือผม
ตัวนี้เม็ดใหญ่แต่ ใช่ค่ะเม็ดใหญ่
นี่ อันนี้คือ M601
แมน M23
M23
แมนค่ะ ตัวนี้จะสก601
เดี๋ยวเทียบกับหัวนิ้วหัวแม่มือผมเลยเอาง่ายๆนี่
ใช่
ใหญ่คือกันครับใหญ่คือกันแต่ว่ามันตัวนี้จะใหญ่กว่านี้จักน้อย
มา แมนใหญ่กว่านิดนึงจ้ะแต่มันจะเป็นไวสุกเร็ว สุกเร็วกว่าตัวนี้อยู่
ตัวนี้สุกเร็วบ่ครับ
แมนค่ะสุกเร็วเม็ดใหญ่ก็เลยตัวนี้
สุกเร็วแล้วก็ติดไวกว่าพร้อม
แมนค่ะแมนพื้นที่ข้างเฮาก็ปลูกได้แล้วบ่ได้ปลูกได้ตั้งแต่แค่เวียดนาม
เกษตรพาเพลินโดยอลังพาเพลินครับ เมื่อนี้ก็มาถึงที่ผมจะมาซื้อเม็ดพันธุ์เนาะ แล้วก็เม็ดพันธุ์บ่ได้ซื้อแล้วครับตอนนี้เอาต้นเลยครับ ต้นบักม่วงหิมพานต์นะครับบักม่วงหิมพานต์ สายพันธุ์สก 60-1กับ M23 นะครับ มาไกลอยู่ครับ ก็ จากบ้านเนาะแต่ว่าอันนี้ก็บ่ไกลเป็นไดครับนี่เบอร์โทรเพิ่นเด้อ อยู่แถวเดชครับเมืองเดช จังหวัดอุบลเนาะ อำเภอเดช เดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ครับนัดเพิ่นไว้อยู่ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวนหยังครับนี่
ตังตังพันไม้ค่ะ
ตังตังพันไม้อยู่ เดชเนาะ
หนองยาว
น้องยาวอำเภอเดช
68 หมู่ 8อำเภอเดชอุดม
อันนี้ขายทุกอย่างบ่ครับหรือขายบักม่วงหิมพานต์อย่างเดียว
แต่ก่อนขายเป็นโรงหิมพานต์อย่างเดียวบัดนี้พอดีลูกค้าอยากได้อย่างนี้เลยเตรียมให้เขานำก็เลยได้เป็นหลายๆอย่าง
บ่ครับ ตังตังนี่เป็นเจ้าของบ่ครับ
เป็นร้านค่ะเป็นร้าน
<laughs> เป็นซื้อหลานอ๋อ
เป็นร้านค่ะเป็นร้าน
ครับ พอดี นี่นะครับผมก็ว่าจะมาเบิ่งพันธุ์บักม่วงหิมพานต์เนาะมันมีกี่สายพันธุ์ครับอยู่นี่
สองสายพันธุ์ค่ะมี M23 กับสก601
สก601
นั่นค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งต้นมันก่อนเนาะเฮาจังมาเบิ่ง
เบิ่งเม็ดเนาะจ้า
เม็ดเนาะ เดี๋ยวให้ พี่เพิ่นพาไปเบิ่งเลยครับ อู้หลายตัวนี่ หลายอู้มีแต่บักม่วงหิมพานต์ล้วนๆเลย
คือ จะเป็นต้น
เดี๋ยว
ของ M23 นะคะ
ปฏิทะ นี่วะครับ
แม่นค่ะเป็นต้นพันธุ์ของ M23
ต้นมัน M23
แม่นค่ะ
อันนี้ มัน กี่ปีครับนี่ซ้ำนี่
เสียบแล้ว ปีต้นนี้เขาเสียบได้ประมาณ7 เดือนค่ะ7 เดือนแม่นค่ะแต่ว่าใช้เวลาปลูกอยู่ปีหนึ่งมันก็เป็นหน่วยค่ะใช้เวลาปลูกอยู่ปีหนึ่ง
7 เดือน ปีหนึ่งเป็นหน่วย
แม่นค่ะ
ไอ แล้วนี่เลยครับนี่สายพันธุ์ยังนี่แดงๆ
M23 คือกัน
M23
แม่นค่ะตัวนี้จะเป็นพอเมล็ดของ M23 ตัวนี้ พอเม็ดของ M23 นะคะเป็นพอเม็ดคือ
ข้อแตกต่างยังไงครับมัน
ข้อแตกต่างของจากสกก็คือ M23 เนี่ยนี่มันขึ้นมามันก็จะมีกิ่งก้านสาขาขึ้นมาเพื่อจะเจริญเติบโตได้ออกเม็ดที่ได้เร็วที่สุด
อ๋อมันจะแตกด้านข้างนี่บ่ครับ
แม่นแตกด้านข้างออกมาไว้
เอาถ้ายี่ห้ออื่นสายพันธุ์อื่นนี่บ่ออกบ่ครับ
ยี่ห้ออื่นนี่ค่ะ สายพันธุ์อื่นของสกนี่จะบ่แตกด้านข้าง
เดี๋ยวตามไปเบิ่งครับ ข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลดีๆใช่ครับ
นี่สกนี่เป็นพอเมล็ดของสกจะบ่มีแตกกิ่งก้านสาขาออกมานะคะจะบ่แตก
อ๋อแล้วลักษณะใบมันเด้ครับ
ใบมันก็จะแตกกันค่ะตัวนั้นจะเป็นออกจากใบสี ออกสีแดงนิดนึงตัวนี้จะขาวล้วนๆสกนี่จะขาวล้วนๆค่ะ
อ๋ออันนี้สีขาว เวลาไปซื้อจังซี่เนาะเดี๋ยว
แม่น ต้นนี้ก็คือจะเป็นต้นเสียบยอดของสก601ค่ะ
เพื่อ เสียบยอด
เสียบยอดต้น
เสียบยอดนี่ข้อดีจังไดครับพี่
พอดีต้นนี้มันจะใช้เวลาอยู่2 ปีตัวนี้สกจะใช้เวลา2 ปี
2 ปีเอาแล้วก็ไอ้ M
แมนค่ะ ตัวนั้นใส่ปีหนึ่ง
ปีเดียวก็ติดบ่ครับ
แมนค่ะแมนปีหนึ่งจะเป็นหน่วยค่ะ
อืม
จากข้อแตกต่างของมันตรงนั้นล่ะ
แล้ว เดี๋ยวผมขอดึงให้ไกลๆหน่อยนะ
อ๋อค่ะ
ข้อแตกต่าง2 ปีกับปีหนึ่ง
แมน
แล้วผลผลิตเลยครับไอ้พอทราบบ่พอหูบ่
ว่า ผลผลิตคือจังแบบว่า
ผลผลิตไอ้ตัวระหว่าง2ตัวนี่ครับ
สองตัวนี่บ่คะ ตัวนี้มันจะ100ถึง100 140 เม็ดต่อกิโลความหมายของมันคือแตกต่างกันกับ M23 ตรงนั้น
140 เม็ด
แม่นค่ะตัวนี้จะ100 เม็ดต่อกิโล
โอ้แปลว่า M23 นี่จะเม็ดใหญ่เนาะแม่นบ่
แม่นเม็ดใหญ่เม็ดดก
เม็ดใหญ่เม็ดยก
แม่นค่ะ
โอ้ แล้ว อันนี้ก็มีสวนเจ้าของแม่นบ่ครับนี่มีสวนเจ้าของนำ
มีอยู่ค่ะแต่มันอยู่ไกล
อ๋อบ่เป็นหยังครับบ่ได้ไป
ถ้าจะเบิ่งสวนนี่ก็สวนใดแต่ว่าตัวนี้เป็นพ่อเม็ดค่ะพ่อเม็ดของสก
อ๋อพอเม็ด
เอาจากนี้ละไปปลูก แต่ปีนี้มันเกิดว่าเป็นภัยแล้งมันก็เลยบ่เป็นเม็ด ถ้ามันบ่เป็นภัยแล้งเธอจะได้เก็บเพราะว่าเธอจะเอาเม็ดเอาต้นจากนี้ละไปปลูก
อ๋อแล้ว
ปลูกอยู่นี่หลายไร่อยู่
มันเน้นน้ำบ่ครับผมถามหน่อยหน่อยห่นึ่ง
บ ปานใดค่ะถ้าเราเฮ็ดน้ำหยดได้ก็ดีคือกัน ให้บ่เน้นบ่ค่อยเน้นปานใด มันเป็นปลูกแต่ปลูกไว้เบิดฝนเราก็ถิ้มไปเลย บ่ต้อง
ไว้เบิดฝนถิ่มไว้เลย
แม่นเบิดฝนมาใหม่ก็ใส่ปุ๋ยต่อไป
แล้วใส่ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยอันนี้บ่
สูตรถ้าเป็นหน่วยก็15 15นี่แหละค่ะปุ๋ยหมัก
15 15ธรรมดา
แม่นค่ะใส่ขี้ไก่น่ะค่ะเพิ่นจะมักขี้ไก่ที่สุด
เอาแล้วตอนไอ้ขอสอบถามหน่อยนึงครับ ตอนปลูกเนาะเพิ่นขุดกว้างบ่ครับขุดกว้างบ่
แม่น 50คูณ50ค่ะถ้าบางคนจะขุดถ้าบางคนเขาก็บ่ขุดเลยเขาก็ขุดตั้งแต่พอดีกับเบ้านี่เบ้ามันจั่งบ่แตกคือขุดแต่พอดีส่ำเบ้าเอาเบ้าลงก็พอดี บางคนที่เขาปลูกเพราะต้นไม้ที่เราปลูกนะคะถ้าเราไปใส่ปุ๋ยตอนที่เราปลูก มันจะเฮ็ดให้ต้นไม้นี่รากไปโดนปุ๋ยแล้วก็ตายเราต้องให้มันติดก่อนเราจั่งค่อยใส่
เอา
ต้อง
ไอ้พวกขี้ไก่ขี้งัวใส่ได้บ่ครับ
แม่น ได้อยู่ค่ะถ้าเป็นปุ๋ยอันชีวภาพถ้าเป็นเคมีจะใส่ไปจะตาย
ใส่ในหลุมมันเนาะ
แม่นค่ะรองก้นหลุมก็เป็นพวกขี้งัว ขี้ไก่เป็นจั่งซั้นนะค่ะรองได้
คือดี
รองได้เราก็ส่งๆๆให้มันนั่นน่ะนะ
อันนี้บ่เคยปลูกครับต้องถามเพื่
แม่นค่ะ
อผู้ชมเพิ่นเขามาเบิ่งคลิปก็สิได้เบิ่งฮู้นำเนาะหาเพิ่นอยากปลูก
ค่ะ จ้า ถ้าเบิ่งก็บอกเพิ่นมาโลดค่ะตังตังพันไม้
ต่างๆพันไม้ เดี๋ยวผมถ่ายไอ้ตรงเบอร์โทรไว้อยู่
แม่นค่ะแม่น
เบอร์โทรถ่ายไว้ให้
จับ GPS มาก็มาได้ค่ะตังตังพันไม้มันจะขึ้นอันนั้นเลย
อ๋อมีแฟนเพจนำเนาะ
แม่นค่ะแม่นมีเพจสร้างเพจแล้ว
เดี๋ยวผมจะเอาแฟนเพจขึ้นไว้เบิ่งนำเนาะ
แม่นค่ะสร้างเพจอยู่คือกัน พอดีลูกเพิ่นขายโทรศัพท์
บ่แม่นหยังหรอกครับอันนี้ผมก็มาจากเพจคือกัน
ค่ะ <laughs>
<laughs> เบิ่งมาจากเพจเบิ่งมาจากเพจ
แม่นค่ะลูกเพิ่นสร้างเพจให้
โอ้นี่มีแต่ต้นงามๆเลยครับ
แม่นค่ะ
แล้ว อยาก สอบถามอีกนิดนึงครับแล้วเวลาเขาเอามาขายจังซี่นะครับ
บอก อือฮึ
อยากสอบถามราคานิดน้อยนึงฮะ
ถ้าคือจะขาย
ผู้ชมเพิ่นอยากปลูกเนาะอยากปลูกก็ต้องอยากรู้ราคาก่อน
ขายอือ แม่น
ถ้ารู้ราคานี่จะอยากปลูกเลยได้คน
หนูขายต้นละ50 บาทค่ะ
ต้นละ50 บาทเนาะ
แม่นค่ะค่าส่งก็ ไกลๆตามนั่นล่ะค่าน้ำมันแหน่ไปจั่งซั้นล่ะอย่างคือว่าส่ำวารินน้ำมันก็200-300ก็เอาแต่ค่าน้ำมันค่าต้นก็ธรรมดาบ่ได้บวกเพิ่มจากในค่าต้นนะคะธรรมดา
โอ้ก็ถือว่าบ่แพงนะครับ ครับ แล้วพอจะทราบราคาเวลาเขาขายบ่ที่มันเป็นเม็ดแล้วนะพี่
เม็ดสุกหรือว่าเป็นเม็ดดิบ
เม็ดสุกก็ขายได้บ่ครับ
แม่นค่ะเม็ดสุกก็มีคือกัน
เม็ดสุกแบบเขาคั่วแล้วสิบ่
แม่นค่ะ
อันนี้ก็เฮ็ดบ่ครับ
แม่นค่ะก็มีคือกันก็สั่งมา
เอา สองอย่างเลยแล้วกันเอา <laughs> ประมาณโดยประมาณนะว่าอาจจะเป็นแล้วแต่ตลาดเนาะ
ค่ะแม่น คือว่าตอนนี้ก็ลงแล้ว
ไอ้เม็ดที่ว่าเขา ปิดออกมาเลยจังซี่เขาขายได้เลยบ่ครับ หรือเขาต้องไปตากแดด
แม่นค่ะนี่บ่ต้องตาก
ขายได้เลย
แม่นค่ะบ่ต้องตาก
อันอยู่นี่รับซื้อบ่ครับ หรือ
ซื้อค่ะ
อันนี้ก็รับซื้อเองอีกโอ้เฮ็ดบ่ซื้ออย่างเลยเนาะครับปลูกเองรับซื้อเอง
แม่นค่ะ ซื้อ จ้ะ ขายต้น
มันตกโดยประมาณนี่ราคาประมาณบ่น่าจะ ต่ำ
บ่ต่ำกว่า 25นี่ก็อยู่ได้แล้วค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ครับ 1 กิโล25 บาท
แม่นค่ะบ่ต่ำกว่า25ก็อยู่ได้แล้ว
เพราะว่ามันหนักเนาะผมมีความรู้สึกว่ามันหนัก
เพราะว่าต้นหนึ่ง มันให้ผลผลิตได้หลาย ต้นหนึ่งอยู่
โดยเฉลี่ย
เฉลี่ยอยู่ประมาณ40ถึง50โลต่อต้น ถ้ามัน
40-50 โลต่อต้น
แม่นค่ะถ้ามันโตจริงๆ
โลหนึ่งมันต้นละ500เกือบพันเหมือนกัน
แม่นค่ะ ไร่หนึ่งมันก็ปลูกได้45ต้น ค่ะ ไร่หนึ่งเราก็ตกอยู่ประมาณ
ก็ตีไว้ 30,000 40,000ไปดึง
แม่นค่ะ
แม่นบ่
อยู่นี่ปลูกอยู่แม่นค่ะอยู่นี่ปลูกอยู่ประมาณ20ไร่แต่มันเพิ่งได้ผลผลิตอยู่ประมาณ10ไร่
ถ้าเอาบ่ซุเม็ด
ก็ได้มาปีนี้บ่หลายค่ะ ราคามันบ่ค่อยปานใด ก็อยู่ประมาณ 7-8 หมื่น
มันเป็นนำโควิด
โควิดค่ะ ราคาบ่ขึ้นเลย
<laughs> เป็นนำโควิดเนาะ
นำโควิด สินค้าก็ไปตามราคา
โอเคครับ เดี๋ยวให้ทั้งพี่เพิ่นพาไปเบิ่งเม็ดมันหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อไอ้ผู้ชมเพิ่นบ่เคยเห็นนะ ว่าเม็ดมันแตกต่างอย่างไรระหว่างสองสายพันธุ์ สก 601 เนาะครับเนาะ
แม่น สก 601
กับ M
ตัวนี้คือ สก 601
โอ้ เม็ดใหญ่กว่านี้บ่ครับ
แม่น จะอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ดู 135 ถึง 140 เม็ดต่อกิโล
สก 601
แม่นค่ะ แต่ว่าตัวนี้คือ M23 นี่
อ๋อ เม็ดบักใหญ่เลยครับ
คือว่าตัวนี้เรายังไม่ได้คัดเท่าไหร่ ถ้าเราคัดเป็น มันจะเป้งๆ ขนาดนี้ คือ 100 เม็ดถึง 110 เม็ดต่อกิโล
อ๋อ เม็ดใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเทียบกับนิ้วหัวแม่มือผม
ใช่
นี่ อันนี้คือ
แม่นค่ะ ตัวนี้จะ สก 601
เดี๋ยวเทียบกับนิ้วหัวแม่มือผมเลย เอาง่ายๆ นี่ ใหญ่คือกันครับ ใหญ่คือกัน แต่ว่ามันตัวนี้จะใหญ่กว่านี้จักหน่อย
แม่น ใหญ่กว่านิดนึง แต่มันจะเป็นไว สุกเร็ว สุกเร็วกว่า
ตัวนี้สุกเร็วบ่ครับ
แม่นค่ะ สุกเร็ว เม็ดใหญ่
สุกเร็วแล้วก็ติดไวกว่า
แม่นค่ะ แม่น พื้นที่ของเฮาก็ปลูกได้แล้ว บ่ได้ปลูกได้ตั้งแต่แค่เวียดนาม แต่ก่อนจะได้แค่เวียดนาม
เขารับซื้อคือกันเนาะ
ซื้อคือกันค่ะ
เดี๋ยวดกป่ะครับ อีไอตัว 23
ดกค่ะ ดก ดกอยู่
โอเคครับ โอ้ มื้อนี้ได้ จะได้ฮอดต้นพันธุ์แล้วก็ อันนี้เพิ่นกำลังสิไปส่งคือกันนี่ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ผมก็มา เฮากะได้คุยกันกับทางสวนต่างๆ เนาะ
จ้า
ก็อยากให้ทั้งเจ้าของสวนนะครับ ได้แนะนำทั้งเบอร์โทรทั้งเพจนะครับ บอกมาเลยครับ มันจะได้ให้เขาโทรมาโลดนะครับ
เบอร์โทร 081
081 ครับ
390
390
7001 ค่ะ
7001
ตังตังพันไม้
ตังตังพันไม้ด้วยครับ
มาไม่ถูกก็โทรถามเลยค่ะ จะบอกทางมา
ปักหมุดได้บ่
ปักได้อยู่ค่ะ แต่จังไหนล่ะบ่รู้กัน
เห็นบ่เป็นบ่
อ๋อ ค่ะ บ่เป็นต้องถาม
กะโทรมาอย่างเดียวนะ ตามเบอร์โทร
ให้ลูกส่งให้ได้ ให้พ่อบ้านส่งให้
โอเคครับ จังใดก็ช่องเกษตรพาเพลินก็ขอขอบคุณนะครับ ทางตังตังพันไม้นะครับ ที่ว่าให้เฮามาถ่ายแล้วก็แนะนำนะครับ ข้อมูลดีๆ นะครับ เกี่ยวกับต้นมะม่วงหิมพานต์เนาะ เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ก็บ่ใหม่หรอกฮะ เก่าแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นพืชที่มีความต้องการสูงอยู่คือเก่า
แม่น
นะครับผม แล้วก็ปลูกง่ายพร้อมเนาะ
จ้ะ แม่น
ปลูกง่าย เลี้ยงง่าย ดูแลง่าย
แม่นค่ะ แม่น
โอเคครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับ เพิ่นเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงมาขายครับ นี่ครับ ราคาก็ดีเลยครับ รับซื้อพร้อมด้วยครับนี่
ชั่งเลยลูก
นี่ครับ มาทันพอดีครับ จังหวะเพิ่นเอามะม่วงมาขายครับ โอ้ย จนบัดเต็ม สายพันธุ์หยังเนาะ คือได้หลายแท้เนาะ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นรับเงินนะครับ น่าจะหลายอยู่ครับ รอบนี้ น่าจะได้รับหลายอยู่ โอเคครับ นี่แหละครับ ผลจากการปลูกบักม่วงหิมพานต์ครับ รับเงินเป็นก้อนเลยครับนี่ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ นั่นครับ เงินเป็นฟ่อนๆ เลยครับ บ่ได้ไปถ่ายใกล้ๆ แล้วครับ แต่แนมเบิ่งแล้วบักหลายครับ